อะไรวะเนี่ย
อ่า
จริงๆพักผ่อนให้เพียงพอมันดีจริงๆนะ
ไม่เชื่อ
ควาย
มึงก็นอนดึกมึ
มึงถึงได้โง่อย่างนี้ไง
งนอนตี 3ทุกวันเลยถึงได้กร้านไปร้านหน้ากร้านดีกว่าพาเพื่อนไป
ตอแหลละ
พาไปตบ
เหี้ยนะมันมีอีคนหนึ่งอ่ะเว้ยแล้วแบบว่า
เอาไปเก็บที่มืออะ
แล้วเข้าคลินิกใช่ปะ อีภูเล่าดิ
เออคลินิกถัดจากอันนี้ไปอ่ะมันเป็นร้านคลินิกเสริมความงามทีนี้ไอ้นี่ก็เข้าไปแล้วเขาก็บอกว่าหน้าน้องกร้านมากเลยนะคะต้องมีการเลเซอร์เออพูดอย่างนี้เลย
หน้าน้องกล้ามาค่ะน้องไปหาใช้ครีมก่อนค่ะ
เนาะเออต้องไปหาใช้ครีมก่อนเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเขาเรียกว่าอะไรนะฉายรังสีเนี่ยหน้ามันจะแสบ เขาพูดประมาณเนี้ย ก็อีนี่ก็เลยฝังใจเลยกับคลินิกที่นี่
โอ้ พี่จริงนะ
เออ
อืม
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 ข้างๆร้านดัดฟันนะ
มีกรและมีประตูค่ะ
โอ้ย โยไวไวโยไวไวโยไวไว
อีภูอย่าทำตัวแบบนี้ได้ไหมมันเหมือนมากเลยอ่ะ
เหมือนอะไร
เหมือนกะหรี่
มุ้ยอิสกอย
ซื้อจากกันนะวะ ซื้อที่ถังขยะไอ้ที่ซื้อเหรอ
ไม่มีประโยชน์เลย เจนดันเอ๊ะ
โยอย่าไปจับ
มันก็มี ซื้อหมอนรองคอซื้อผ้าห่มซื้อนู่นซื้อนี่กูพี่ซื้ออย่าง
มันลดน้ำยังไงวะ
อ่ะ
ถ้าลดไปตรงนี้ก็หกดิ
อุ้ยมึงเท้าถูกมาก
เฮ้ยนี่มันรองเท้าไอ้นี่ สลิปเปอร์
ไม่ทันเลยมั้ย
กูซื้อมาแล้ว100เดียวก็ยังดีอ่ะ ซื้อที่อะไรดีวะ ไม่เอาที่อะไรหรอมั้ง แถวแถวพะยอมอ่ะมีร้านไหนที่แบบ ห่อของขวัญหรือแบบร้านที่เป็นของขวัญได้สวยไหม
มีนะในหมู่บ้านอ่ะแต่ไม่รู้เขายังรับอยู่เปล่าร้านชำร่วย ร้านป้าแหม่มมั้ง
ได้ไหมกูซื้อหมวกไปให้เขาได้ไหม
ได้
แต่มันไม่ถึง150อ่ะมันได้ร้อยแค่139เองอะ
จะซื้อไปให้ใคร
มึงจะซื้อ
มันให้เรา150
มันไม่มีประโยชน์เลยซื้อหมวกอ่ะ
จับของขวัญเหรอ แนะนำเป็น
เช็ดชู่ลังหนึ่ง
<laughs> มาม่าลังปลากระป๋องแพ็คไป
โอ้ยเยอะ
จริงๆถ้าจะมาซื้อของที่นี่ไม่ตอบโจทย์เพราะที่นี่มันเป็นร้านแบบ เอาไว้ใช้ซื้อใช้เองอ่ะนะ อืม
ไม่รู้จะซื้ออะไรอ่ะ
ถ้า150ไปซื้อตุ๊กตาบาริโก้ก็ได้ก็คือร้านตุ๊กตาตรงนู้นอ่ะ
อ๋อ จะชวนกูไปเอาเสื้อผ้าแล้วนะ
ตุ๊กตาไปเอาไปทำเรื่องอะไร หมวกนี่เป็นประโยชน์อ่ะ
เอาไปไอ้นี่ไงเจาะรูแล้วก็
ไม่หมอยมึงอ่ะอีดอก
เอาเยี่ยนี่ หมั่นไส้โยมาก
ไม่หมอยมึงอ่ะอีดอก มึงซื้อหมอนให้เขานอนปะ
เออไม่ต้องมาเรียนแล้ว
เออ พักผ่อนเนาะพักผ่อนให้เพียงพอ
ถ้าขาดเอาดีจับได้
ท่านคะทำไมพักผ่อนนะคะ
นอนไปไม่ตื่นเลย
ปวดเหี้ยอะไร
อีปากอะอีปากปาก
นอนไปไม่ตื่น
ขาย มึงไม่แพง149ไม่ต้องถึง150หรอก149
โยมันดำหมดแล้วเนี่ยอื้อหือกลิ่นหีติดเลย
ไอ้เหี้ยนี่พูดภาษาแบบว่าผู้ดีเขาไม่เป็นนะอย่างเงี้ย
ร้อนมาก
พอดีที่บ้านไม่เคร่งเรื่องมารยาท
เข่งหน่อยก็ดีเนาะ
ไม่ดีจ้ะ
มึง
มันไม่ใช่สไตล์สกอย
ใช่เหรอ
มึงซื้อตุ๊กตาไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็ไปเอาไปหอมไปดมมันนะ
เออ กูรู้ว่าโยอยากได้ตัวนี้
ไม่ได้ซื้อเวลา
มึงซื้อไหม
นาฬิกาเออ
ดูมีประโยชน์นะ
ซื้อไปติดในห้องน้ำ <laughs> ขี้ไว้ด้วย
เอออีเมย์ซื้อเลย
เออเร็ว
เมย์เดี๋ยวกูช่วยออกตังค์เลยซื้อนาฬิกาไป แล้วมึงห่อไปอย่างดีเลยนะ เอาดีๆเนี่ยซื้อนาฬิกาไป
ไอ้เหี้ย
แล้วพี่เขาห่อให้
นาฬิกาแต่กล่องเมื่อกี้ราคาสูงนะ
ไม่ก็คือแบบว่าพันแบบว่าพันแบบเราของที่บ้านเมย์ก็พันใส่ มึงสั่งของเยอะแยะมึงเอานี้ไปพันค่ะ มึงสั่งของเยอะแยะบ้านมึงอะ
มึงร้องเยอะ
ๆเออ
วันนี้เราจะมาดูไข่ไก่อารมณ์ดีกันนะคะ บายน้องมด
<laughs> น้องมด
น้องมดไข่ไก่อารมณ์ดี มันน้องมดนะฮะ เสียงตอแหลเหมือนอีนั่นเลยอ่ะ
เร็วเร็ว
ที่มันแอปเบลที่มึงดูอ่ะเสียงที่
อีปุ้ย
ไม่เชื่อ
เสียงเหมือนอีปุ้ยเลยอ่ะ
กูจะซื้อเหี้ย
อยากซื้อให้คุณแฟนจังเลยอ่ะ
คนไหนเหรอ
ซื้อเร็ว
หลายคนจัดเลยเลือกไม่ถูก
อย่าซื้อให้ลีฟนะเดี๋ยวลีฟกูซื้อเอง
อย่ามาทำสันดานอย่างนี้นะ
อ่า หล่อนก็ทำแบบนั้นหล่อนต้องทำรับกรรม
ถ้าไม่ถึงก็สองวันพังเอาเลย
ชึบ
มึงจะซื้อมาจะมีอะไร
เอ้า
ซื้อไป
มึงจะซื้ออะไรให้มันดูมี
เป่าเออ
ประโยชน์มากมากกว่าสมองพวกเราวะ
<laughs>
พวกมันก็ไม่มากกว่ากูนะ
มึงจะซื้ออะไรที่มันมีประโยชน์มากมากกว่าสมองพวกเราวะ
ขับยังไงเองอ่ะขับรถแบบดึกๆพ่อแม่ว่าไหม
ไม่ว่าหรอก
เร็วเร็วโยธารัก โยธารักโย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 
พ่อแม่ปล่อยนะลูกลั่นขนาดนี้
ตะกร้าพอ
จะโกรธมึงสิฝักบัวไม่อาบน้ำ
ไม่เอา
เฮ้ยแต่ตรงนั้นอะเลยขึ้นไปประมาณพยอม14จะมีร้านเค้กร้านหนึ่งอะอร่อยมาก
อ๋อ
มึงก็ซื้อไปให้มันละลายพอดีอ่ะ
ร้านทองบ้างหรือว่าร้านทอง
ที่มีคลินิกเปิดใหม่
เออเออเออ
มึงก็ซื้อให้มันก็ละลายพอดีก็ด่าหัวมึงอะ
อันนี้แบบ มึงอันนี้ไหม
พาเพื่อนไปคลินิกนั้นดิคลินิกหน้าก้านนะ
มึงอันนี้ไหม
มันด่าอีนี่เลย <laughs> มันด่าอีนี่
ด่าว่า
น้องคะ น้องเลิกตากแดดแล้วค่ะ
<laughs> ตบตบกลางละ
กูไปกูจะกระชากหัวเลยอ่ะ
ตกกลางร้านอะ
กูจะกระชากหัวอีนั่นแบบว่าให้หัวขาดอ่ะ
อุ้ย 600เลยอะ
มึงซื้อไปเป็นวิวแชร์เหรอคะ
<laughs> ให้โยนั่งพังกระตุย
ช่วยช่วยช่วย
ไปจ่ายตลาดนี่อะไรอีกอะซื้อของไปถึง200เต็มแล้ว
อ่ะโอเค
ไม่นี่ก็ได้จริง
เราจะมาตามติดชีวิตคนดังกัน
ดังไป
<laughs> ดัง
เอ้ยอันนี้ก็ได้นะมึง
บ้า
มึงบอกให้เขาเดินน้ำมาเยอะแล้วเขานอนหลับไปสบายขนาดพอดีจับได้คิดว่ากูตายเหรอ
มึงก็ซื้อหมอนเหมือนได้ไม่ไปไหนหรอกโอ้ย
อุ๊ย ทำอะไรเนี่ย
นาฬิกาดู
อยากได้ทำไมไม่บอก
อ้าว
เอา 199 ไหมมีประโยชน์เนี่ย
อยากได้
เอาให้มันตั้งใจกันหน้าบ้านมันอ่ะ
ตั้งไว้ในห้องน้ำ
มึงซื้อไว้ให้มันเลื่อยหัวอีภูนุ่น
<laughs>
ขีบหัวอีภูทีหนึ่ง
เอาเจาะหัวโย
เนี่ย เอาไว้ใส่สบายปั่นหีอีภู
<laughs>
โอเคเขาสั่งกันมาก่อนเหรอ
ไม่นะ
เอ้า
คนเขาไม่อยากรู้จักหรอกคนแบบเนี้ย
เออใช่ รู้จักกันที่นี่แหละ
เออนั่นแหละเสี่ยวดี
ตอนนั้นโยกำลังมองผู้อยู่นี่ก็เลยห้ามไว้
เออ
อย่าทำ บุรุษที่ดีไม่มองสตรี
หายแล้ว
ถ้าเป็นบุรุษที่ดีก็ไม่ควรผมควรจ้องมองบุรุษเพศ
ว้าวเลย
เออ
และอย่าปล่อยให้บุรุษเพศจ้องมอง
ว้าว
เนี่ยมึงเอาให้มันไปดูดซ่วมอ่ะอันเนี้ย
นี่โยซื้อไปปั๊มประจำเลย
ปั๊มหัวนมมึงอะ ปั๊มหัวนมมึง
โย
ปั๊มเนี่ย
นมถึงอ้อนนมเลยแฟบเลยหลุดโดนหลอกขายมาอุ้ยน่าสงสารมาก น่าสงสาร
เนี่ยมึงซื้อให้มันไปช่วยเมียมันทำความสะอาดบ้านเนอะ
โยซื้อไปยัดกี
มึงซื้อไปซับเมนบ้าอีบัวแหละ
เออซื้อไปใส่แบบสอดเลยเนี่ย
นั่นแหละเนี่ยคันดีจังเลยแก้คันดีจังเลยพอคันนึงก็ลูกมึงเก่งไง
ฮะ
อย่างมึงต้องยีเลยฟอยนี่อีพีโอซื้อไปเลย
อันนี้ไม่ทำเฮียเลยวะ ล้างอันนี้เหรอ อ๋อผสมเหรออ๋อผสม
เออ
เอาไว้ให้ยูนั่งขี้
จ้ะ ให้มึงดูดขี้กู
โยไวๆ
เนี่ยทะลวงขี้พูดีจังเลย
อย่านี่ใช่เลยเนี่ยแทงงี้เลยโยแทงทุกวัน แทงทุกวันมันดี
นี่ไงอ่อนโยนนะสูตรเนี้ย
เออ
คนนมเด็กเนี่ยอ่อนโยนนะ
เอออันนี้ขนาดแบบใหญ่แต่ไม่ยาว
ใช่ อันนี้เด็ก8
โย
ขวบใช้ได้ใช่ไหม
นี่โยใช้ด้ามนี้เลย โยใช้นี้โยใช้นี้ยัดเข้าไป
โอ้โห
โย
นาฬิกามิกกี้เมาส์
แล้วเราก็
เพื่อนกูซื้อนี้ไปแน่นอนเลยเมื่อกี้กูดูกล้อง
10 ปีต่อมา
เท่าไหร่วะ
155
ลำโพงมันดังปะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้พวกนี้ดังดังมาก
ใช่เหรอเนี่ยเหรอ
ใช้ดีเออเคยใช้อยู่ มันเสียงเบสแน่นอ่ะเข้าใจปะ
ต้องซื้อให้แฟนร้านเนี้ย
ไม่ใช่มันไม่กล้าหรอก
ทำไมไม่กล้าเหรอ
เดี๋ยวกูซื้อเองให้อะไร
อย่าหยิกขี่เลย
<laughs>
ให้ดูก็ได้มองอยากกลับ
โอ้โหอีสัตว์ก็ด่าแล้ววนขนาดนี้เฮีย
โอ้ไม่เนี่ยดู
วนแทบจะออกบวชแล้วอีสัตว์วนแทบจะเป็นรอบโบสถ์แล้วอีผาย
ปาไปคลินิกหน้ากร้านกันเร็ว
ไปไหน
ที่นี่มันด่ากูหน้าก้านจะไปตบมัน
เอ อไปตบมัน
มา ใครนะที่มันโพสต์ด่าแม่กูจะคลิป8คลิปอะวันนี้มันเจอแน่
<laughs> ไปเลยพี่เพชรพี่เพชรไปเลย
ใครที่มันโพสต์ด่าแม่ตองกูนะมึงโดนแน่
แล้วมันอัดจริงด้วยนะ มึงแล้วมันอัดจริงด้วยนะ
พี่เพชรเดินไป
โอ้ยมึงลืมว่าผ่านยาวแล้วช้าดิ
พี่เพชร
มึงดูแม่กูนะ
ให้ฉันรอแล้วได้อะไร
ได้อะไร
เอาวันนี้จะมาที่คลินิกหน้าก้านกันนะคะ ปิด
อันนี้ตีจัดฟันเหรอ
พี่กันฟัน
ใช่
เขาบอกว่าน้องฟันเก่งเกินไป
คลินิกไหนนะโย คลินิกไหน นี่แหละ
น่าเชื่อนี้นะ
นี่แหละเข้าไปกัน
เป็นอันเดียวเพราะว่า
ทุกอย่าง10 บาท
เออนี่ร้านนี้ดีอันนี้ร้านนี้ดีทุกอย่าง10 บาทหมดเลย
ถ้ากูซื้อครบ150อย่างเงี้ยนะ
อืม
ชิบหา
มันก็จะดูเยอะไง
ย อ๋อ
แก้วน้ำแก้วละ10เองอะแก้วใหญ่อะ เออ
ถึงแล้ว
ขอบคุณนะคะ
สุภาพบุรุษ
นี่
จุฑาเทพ วันนี้
เอาพวกกิฟต์ไหม
เรา จะมาดูไข่ไก่อารมณ์ดีกันนะครับทุกคน
เองเอาตระกูลกิฟต์ไปดีกว่าไหม
กิฟอะไรอ่ะ มึงให้ลองใส่เหรอมึงให้มึงแค่คณบดีใส่เหรอคะ มึงคิดถึงคนอื่นเขาด้วยคะ
ฉันภาวนา
เนี่ยมึงมอบเลย
ของมึงกับแม่
เนี่ยมึงมอบให้เขาเลยอย่างนี้ เก๋ไหม
ไม่
ดูแบบดูเป็นทางการดี
อี
วันนี้เราจะมาดูไข่ไก่อารมณ์ดีนะ
ใครกัน
ตรงเนี้ย
ข้าวแสนดีอย่าลืมนะ
มันด่ากูหน้ากายอีนั่นแหละกูต้องไปด่ามันคนเนี้ยต้องโดนแน่
ตบมัน
เออ
หยิกกีแม่งสัตว์ มึงรู้ไหมมึงเล่นกับลูกใคร
แก๊งอะไรตั้งชื่อแก๊งแก๊งอะไรแก๊ง
ฮะ
ไปเลยทิบบี้
แก๊ง แก๊งก็เทยอินดี้
เออแก๊งกระเทยอินดี้
มึงจะซื้ออะไรมึงจะเหมาวิกเป้เขาเหรอ
<laughs>
ทำไมวิกเขา อันนั้นมัน อันนั้นมันวิกผมนิโกหรือว่ามันอะไรมันเป็นหยิกจัง
ซื้อไปปาหัวหมา
ไหนวะ ไหน
อันนั้นมันวิกนิโกหรือว่านิโกผมหยิกหรือว่ามันเป็นวิกอะไร
ไหน ไหน ไหนวิก มึงเอาไหมเนี่ยนะ
ทำไมมันหนีบแล้วมันไม่ตรงวะ
มึงเอาดีไหม
หมีภูวิกอะไรมันหนีบแล้วมันไม่ตรงวะ
วิกกี้เมาส์
วิกหมอยมึง
วิกหมอย
เอ้ยเอาไหม
มึงให้ผู้การเหรอคะซื้อให้รองอธิการบดีแบบนี้เหรอคะ
อีโยชอบใส่ตรงปลายๆมัน
เดี๋ยวมึงซื้อให้เขาซักผ้าให้เมียเขาหนึ่งมีประโยชน์
เออ
เนี่ย
อุ้ย อันนี้